พร้อมจะฆ่าคนแล้วครับ
What news, Altair?
มีข่าวไหมอัลเทเอีย
I've learned much about my enemy.
ข้ารู้มาเยอะเลย
Share what you know.
งั้นแชร์ให้ข้าฟัง จูบเอียหมกมุ่นอยู่กับการ
Jubair has become obsessed with purging the city of its knowledge.
ทำลายแหล่งความรู้
A most terrible crime.
อาชญากรรมร้ายแรง
Now I see why Al-Mualim wants you to remove him.
รู้แล้วทำไม อามัวลิมอยากฆ่าเขา
He's using the city scholars to assist him.
เขาใช้นักปราชญ์ช่วยเขา
They go out into the streets,
พวกนั้นไปที่ถนน คุกคามผู้คน
harassing the people and collecting all their written works.
และรวบรวม บันทึก
I fear he intends to destroy them all.
เขาตั้งใจ ทำลายทั้งหมด
He must be stopped.
เขาต้องถูกหยุด
That's why I'm here.
นั่นแหละเหตุผลที่ข้ามา
He's to hold a meeting soon,
เขาจะจัดการพบปะเร็วๆนี้ที่มาดาซาอัลลาคาซา
at the Madrasa al-Qalasa. It's where I'll go.
ข้าจะไปที่นั่นที่ที่ข้าจะปลิดชีพเขา
It's where I'll take his life. I'll leave you alone to prepare.
ข้าจะให้ท่านเตรียม ตัว
Bring glory to the
นำชัยชนะมาสู่พาราดอน เหมือนตอนนี้ราฟิกจะโกรธมากนะครับ ที่รู้ว่าไอจูบาเอียเนี่ย
Fast forwarding memory to a more recent one.
มันเผาทำลายตำราความ รู้ ก็เลยเหมือนกับฝากเรามาด้วยสักหนึ่งดอกอะไรประมาณนี้ ได้รับอนุมัติเรียบร้อยนะครับให้ไปฆ่าจูบาเอีย แต่ตัวละครอัลเตเอียเนี่ยออกเสียงว่าจูบาแอนะครับอันนี้ผมเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นคนละสำเนียงกันนะครับ เอาไปฆ่าเป้าหมาย คือในเรื่องนี้เราจะเจอกันได้บ่อยๆโดยเฉพาะในภาคหลังๆนะครับ อย่างภาคล่าสุดเลยภาควาฮาราเนี่ยชื่อตัวละครเดียวกันนะครับแต่ว่าพอมาเป็นฝรั่งภาคก็จะออกอีกสำเนียงหนึ่งนะครับพอเป็นชาวสแกนดิเนเวียมาออกสำเนียงก็จะเป็นอีกสำเนียงหนึ่ง ฉะนั้นผมจะยึดตามตัวละคร อาจารย์เราแล้วกันนะครับเขาจะเรียกศัตรูตัวนี้ว่าจูบาเอีย ไอ้บ้าเอ้ยเห็นอีก งั้นได้ มา เคลียร์หลังคาครับ หนี <laughs> ไม่โดน <laughs> ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยหลังคาก็เคลียร์แล้ว หวังว่าเขาจะไม่กลับขึ้นมาใหม่นะ น่าจะไม่ มา ได้เวลาไปดูหน้าเป้าหมายครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงเผาไฟ
Every single text in this city must be destroyed.
ทุกบันทึกใน เมืองต้องถูกทำลาย
My friend,
สหาย
you must not do this.
อย่าทำ แบบนี้เลย
Much knowledge rests within these parchments,
ความรู้ มากมายอยู่ในบันทึกพวกนี้
put there by our ancestors for good reason.
เขียนโดยคนรุ่น ก่อนด้วยเหตุผลที่ดี
And what reason is this?
เหตุผล อะไร
They are beacons
มันคือไฟ
meant to guide us,
ที่นำทางเรา
to save us from the darkness that is ignorance.
ช่วยเราจากความมืดของความโง่เขลา
No,
ไม่ บันทึกพวกนี้มีแต่คำโกหก
these bits of paper are covered in lies. They poison your minds, and so long as they exist, you cannot hope to see the world the way it truly is.
พวกมันวางยา พิษเรา และถ้ายังปล่อยไว้ เจ้าจะไม่ เห็นว่าโลกที่แท้จริงเป็น ไง
How can you accuse these scrolls of being weapons?
ท่านกล่าวหาว่า บันทึกเป็นอาวุธเหรอ
They are tools of learning.
นี่คือเครื่องมือการเรียน รู้
You turn to them for answers and salvation.
เจ้าหันหาพวกมันเพื่อคำตอบ
You rely more upon them than yourselves.
เจ้า พึ่งมัน มากกว่าพึ่งตัวเอง
This makes you weak and stupid.
นี่ทำเจ้า อ่อนแอและโง่
You trust in words,
เจ้าเชื่อตัวหนังสือที่ เขียนโดยน้ำหมึก
drops of ink. Do you ever stop to think of who put them there?
เคยหยุด คิดไหมว่าใครเขียนมัน หรือทำไม
Or why? No,
ไม่
you simply accept their words without question.
เจ้าแค่ ยอมรับโดยไร้ซึ่งคำถาม
And what if those words speak falsely,
และถ้ามันไม่ จริงเหมือนที่มันเป็นล่ะ
as they often do? This
สิ่งนี้คืออันตราย
is dangerous. You are wrong.
เจ้าผิด แล้วพวกมันให้ความ
These texts give the gift of knowledge.
รู้ เราต้องการพวก มันนะ
We need them. You love your precious writings?
เจ้ารักบันทึกพวกนี้เหรอ
You do anything for them?
อยากทำอะไร เพื่อมันไหม
Yes.
ใช่อ่ะ ใช่แน่นอน
Yes, of course. Then
งั้นก็ไปอยู่กับมันซะ
any man who speaks as he is just as much a threat.
ใครก็ตาม ที่พูดเหมือนเขา ถือเป็นภัยคุกคาม
Do any else among you wish to challenge me?
มีใครอยาก ลองดีอีกไหม
Good!
ดี
Your orders are simple enough.
คำสั่งพวกเจ้า ง่ายๆ
Go out into the city,
ออกไปที่เมือง รวบรวมบันทึกที่ยังเหลือ
collect any remaining writings and add them to the piles in the streets.
เอามันมากอง ที่ถนน
When you're done, we'll send a cart to collect them,
ถ้าเสร็จแล้ว เราจะเอาเกวียนไปขนแล้วนำมาทำลาย
that they may be destroyed.
สุดยอด เมื่อกี้สังเกตไหมครับ ตัวเป้าหมายของเราเนี่ยจะมีกระเป๋าพกอยู่ตรงเอว อันนั้นคือตัวจริง แต่ไอเบาะแสที่ว่าเสื้อผ้าหรูหราเนี่ย อันนี้ดูยากนะครับ มันขึ้นหลายจุด แต่ผมจะบอกให้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงอยู่ทางขวาสุด อันนี้บอกทางลัดให้เลยนะ คนอื่นเนี่ยตัวปลอมนะ และนี่คือวิธีการไปฆ่ามัน เก็บตัวนี้ปุ๊บ เคลียร์เส้นทางแล้วไป ยามข้างหน้าไม่สนใจ ลงล่างเลย แล้วเลี้ยวขวา
You shouldn't be here.
ปั๊บ
Be gone.
รอมันเข้าตำแหน่ง
Good people of Damascus,
เรียบร้อยได้เวลา
you are doing the right thing.
โดดเล็งตรงเสาลด เสียงเสร็จ
Let us cleanse this city.
ปุ๊บ เสียบ เรียบร้อย
Why?
ทำไม เจ้าทำแบบนี้
Why have you done this?
Men must be free to do what they believe.
ผู้คนต้องมีอิสระในสิ่งที่ เชื่อ
It is not our right to punish one for thinking what they do,
เรา ไม่มีสิทธิ์ไปลงโทษ สิ่งที่พวกเขาคิด
no matter how much we disagree.
ถึงจะไม่เห็นด้วยมากแค่ไหน
Then what?
แล้วไง
You of all people should know the answer.
คนของเจ้าควรได้รู้คำตอบ ได้ศึกษา
Educate them. Teach them right from wrong.
สอนพวกเขาจากสิ่งผิด
It must be knowledge that frees them, not force.
ให้ความ รู้ปลดปล่อยพวกเขาไม่ใช่บังคับ
They do not learn,
พวกนั้นไม่ได้เรียน รู้ในทางที่ควรจะเป็น
fixed in their ways as they are. You are naive to think otherwise.
เจ้ามันไร้เดียงสา
It's an illness
พวกมันคือโรค ที่ต้องถูกรักษาต่าง
for which there is but one cure.
หาก เจ้าผิดแล้ว
You're wrong, and that's why he must be put to rest.
นั่นคือ เหตุผลที่เจ้าต้องพัก
Am I not unlike those precious books you seek to save?
ข้าไม่เหมือน บันทึกที่เจ้าพยายามช่วยเหรอ
A source of knowledge with which you disagree,
แหล่ง ความรู้ที่เจ้าแค่ไม่เข้าใจ
yet you are rather quick to steal my life.
แต่เจ้าก็ ด่วนพรากชีวิตข้า
A small sacrifice to save many.
เสียสละเล็กน้อยเพื่อส่วนมาก
It is necessary.
มันจำเป็น
Is it not ancient scrolls that inspire the Crusaders?
ไม่ใช่บันทึกโบราณเหรอ ที่เป็นเหตุสงครามครู เสด
That fill Salahadin and his men with a sense of righteous fury?
ให้ซาลา ฮุดีนรู้สึกโกรธแค้นโดยชอบ ธรรม
Their texts endanger others,
บันทึกพวก นั้นอันตรายนำความตายสู่ผู้อ่าน
bring death in their wake. I too was making a small sacrifice.
ข้าก็ เสียสละเล็กน้อย
It matters little now.
แต่ไม่ สำคัญแล้ว
Your deed is done,
งานเจ้าสำเร็จ
and so am I.
ข้าก็เช่นกัน งานแกยังไม่สำเร็จหรอกเพื่อน ยังเหลือตำราบันทึกอีกมาก เพราะว่าแกโดนเก็บแล้วนั่นแหละ ทีนี้ก็ได้เวลาหนี มาทางไหนกลับทางนั้นไป เดี๋ยวซ้าย หลบตรงนี้ก่อน ทีนี้รอ คือจะบอกว่าเรื่องของการทำลายตำราความรู้อะไรอย่างเงี้ย คือในประวัติศาสตร์อ่ะมันเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วก็หลายครั้งด้วยนะครับ นี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมประวัติศาสตร์ในบางช่วงเนี่ยมันขาดหายไป มันไม่ใช่แค่พวกตำราความรู้นะครับ พวกวัตถุโบราณสถานที่สำคัญต่างๆ มีมากมายเลยที่ถูกทำลายไปนะครับ มันเป็น เรื่องของคนสมัยก่อนนะครับที่เขาไม่อยากให้หลงเหลือสิ่งที่เขาคิดว่ามันไม่ถูกต้องไว้ แต่ว่าสำหรับคนรุ่นหลังอย่างเราเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือมันเป็นเหตุการณ์จำลองนะครับว่านี่แหละพวกเทมพลาเอง ก็ได้มีการทำลายตำราความรู้ที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดทิ้งเหมือนกัน มา รายงานครับว่าเป้าหมายเนี่ยตายแล้ว ด้วยความรวดเร็วด้วย เอา เทเอีย
Altair, tell me you've met with success.
บอกที่เจ้าทำสำเร็จ
Yes,
ใช่จูบ เอียถูกสังหาร
Jubayr's fires are extinguished. His life as well.
เขาตายแล้ว ข่าวดีมาก
Excellent news. I had no doubt you'd succeed.
นึกแล้วว่าเจ้าต้องทำได้
You should have seen it.
เจ้าควรได้เห็น
The scholars followed him so readily.
นักปราชญ์ ตามเขาอย่างเต็มใจ
Wasn't just books they fed to fire either, but any man who opposed him.
ไม่ใช่ แค่บันทึกที่เข้ากอง ไฟ แต่รวมถึง คนที่ต่อต้านด้วย
Such ignorance breeds only evil.
ความเขลาก่อเกิดปีศาจ
You've done a good thing this day.
วันนี้เจ้าทำเรื่องดี
As with my other targets, he believed he was doing the right thing,
เช่นเดียวกับ คนอื่นเขาเชื่อว่าเขา ทำสิ่งที่ถูกต้อง เคลียร์เส้นทาง
clearing a path to a better future.
เพื่ออนาคต
Of course he would.
แน่นอนเขา ทำ
Such is the landscape of a madman's mind.
มันคือมุมที่ คนบ้าคิด
The things I've seen these past few weeks, it's as if all the land has gone mad.
สิ่งที่ข้า เห็นมาตลอดหลายวัน เหมือน บ้าไปหมดทั้งแผ่นดิน
And this is why we fight to end the war, that sanity might return.
นี่คือ เหตุผลที่เราสู้ เพื่อจบสงคราม สติอาจกลับมา
The people are desperate for direction.
ผู้คนมองหาทิศทาง
It's easy for men like Jubayr to prey on this and turn them towards evil.
มันง่ายที่คนอย่างจูบเอี ยจะหาเหยื่อ และเปลี่ยนเป็นปีศาจ
You should go, Altair.
เจ้าควรกลับได้แล้วอัลเทเอียไปหาอัลมูอา
Return to Al-Mualim.
ลิม
Tell him what you saw.
บอกสิ่งที่เจ้าเห็น
Let him know the good you've done this day.
ให้ เขารู้สิ่งดีที่เจ้าทำวันนี้
Safety and peace, Rafiq.
ปลอดภัยและสันติราฟิก
Upon you as well.
กับเราทั้งคู่
Fast forwarding memory to a more recent one.
เป้าหมายตายไปอีกหนึ่งแล้ว เรียบร้อย เตรียมตัวไปสังหารคนต่อไป ไปกลับสำนัก คุยกับท่านอาจารย์ก่อน
You can use stealth kills to create a distraction by throwing a knife, pushing.
Welcome home, child.
ยินดีต้อนรับกลับบ้านลูกข้ามีข่าวไหม
What news?
Another of the named is put to rest.
อีกชื่อถูกลบแล้ว
Then it would appear your work is nearly complete
ดูเหมือนงาน เจ้าใกล้เสร็จแล้ว
and your status restored.
และเจ้าจะได้ทุกอย่างคืน
A question, Master,
ข้าขอถามท่าน อาจารย์ ถ้าท่านไม่ว่า
if I may.
ถามมาข้าจะตอบ
Ask and I will answer.
Why these men,
ทำไมต้องคนพวกนี้
Jubair and Sybrand?
จูเบเอียกับซิบราน
Ah, don't you see?
ไม่เห็นเหรอ
They paved the way for change,
พวกมันปูทางสู่การเปลี่ยนแปลง
ensure threats both old and new are not given cause to intervene.
ทำให้ แน่ใจว่าภัยคุกคามทั้งเก่าและใหม่จะไม่มีผล
To weaken them is to weaken our enemy.
ทำให้พวกเขาอ่อนแอ
I suppose that makes sense.
คือทำให้ ศัตรูเราอ่อนแอ
Were these men to continue their work,
ก็สมเหตุสมผล ถ้าคนพวกนี้ยังทำต่อไปงานของเราก็จะไม่สำเร็จ
our work would quickly be undone.
แล้วไงต่อ
How is that?
เราทำให้คนพวกนั้นอ่อนแอแล้วนี่
We've caused them much grief.
เราโจมตีแค่
We strike at the arms, yes,
ตรงแขนใช่ แต่เจ้าเจอไฮดรา
but this is a hydra that you face,
และมันพร้อมจะงอกส่วนที่
and it is quick to replace that which is severed.
ขาด
Then we should lop off its head and be done with this.
งั้นเรา ก็ตัดหัวมันจะได้จบเรื่อง
Soon,
อีกไม่นาน
soon.
เราใกล้แล้ว
We are close. Only one more man stands between us
เหลือ แค่คนเดียวที่ กั้นระหว่างเรา กับเป้าหมาย
and our ultimate goal.
ใหญ่
I will return to my work.
ข้าจะกลับไปทำงาน
The sooner this last man dies, the sooner I might face our true enemy.
ยิ่งคนสุดท้าย ตายเร็วก็ยิ่งเจอ ศัตรูที่แท้จริง เร็วขึ้น ก่อนจะไป
Before you go, I have a question for you.
ข้ามีคำถาม
Of course.
ได้เลย
What is the truth?
ความจริงคืออะไร
We place faith in ourselves.
เราต้องศรัทธาตัวเอง
We see the world the way it really is,
เห็นโลกในแบบที่มันเป็น และหวังว่าสักวัน
and hope that one day all mankind might see the same.
ทุกคนจะเห็นโลกในแบบเดียวกัน
What is the world, then?
โลกแบบไหน
An illusion,
ภาพลวงตา
one which we can either submit to, as most do,
ที่เราต้องยอมรับว่า มีหรือเข้าใจมัน
or transcend.
What is it to transcend?
เข้าใจสิ่งใด
To recognize nothing is true and everything is permitted,
การตระหนัก ว่าไม่มีสิ่งใดจริงแท้ทุกสิ่งล้วนยอมรับ ได้
that laws arise not from divinity but reason.
กฎที่ไม่ได้เกิดจากพระเจ้าแต่คือเหตุผล
I understand now that our creed does not command us to be free.
ตอนนี้ข้าเข้าใจ แล้วความ เชื่อเราไม่ได้บอกให้เราเป็นอิสระแต่บอกให้เราฉลาด
It commands us to be wise.
Do you see now why the Templars are a threat?
เข้าใจ หรือยังทำไมเทมพลาเป็นภัยคุกคาม
Whereas we would dispel the illusion,
ในขณะที่เราปัดเป่าภาพลวงตา พวกนั้นกลับ
they would use it to rule.
ใช้มัน
Yes,
ใช่
to reshape the world in an image more pleasing to them.
เพื่อ สร้างโลกใหม่ ในแบบที่พวก เขาพอใจ
That is why I sent you to steal their treasure.
ข้าถึงได้ส่งเจ้าไปขโมยสมบัติ
That is why I keep it locked away.
เหตุผลที่ ข้าต้องเก็บมันไว้และที่เจ้าต้องฆ่าพวกมัน
And that is why you kill them. So long as even one survives,
ตราบใดที่ยังรอดแม้หนึ่ง พวกมันจะสร้างโลกใหม่แห่งระเบียบ
so too does their desire to create a new world order. Take your equipment.
หยิบเครื่องมือไป ล่าคนสุดท้าย
Seek out this last man. With his death,
เมื่อมันตาย
Robert de Sable
โรแบร์เดซาฟจะอ่อนแอ
will at last be vulnerable.
It will be done.
ข้าจะทำให้สำเร็จ
Safety and peace upon you,
ขอให้ปลอดภัย และสันติอัลเทเอีย
Altair.
สุดยอด ถูกอาจารย์ลองปัญญา ทดสอบชาวความรู้ อัลเทเอียผ่านอยู่แล้วครับระดับนี้ ได้มีดใหม่มา พร้อมกับความสามารถใหม่ บวก damage มีดสั้นไอ้ที่เราได้มาใหม่เนี่ยให้มันแรงขึ้นนะครับ น่าจะรวมไปถึงการปาแล้วก็การตีด้วย ไปล่าคนสุดท้าย คนที่ 9 ในรายชื่อนะครับ
Where is he going? What's got him so bothered?
และเมืองที่เราจะไปก็คืออากะครับ ไปที่สำนักเลย
When you're out of knives, refill your stock by returning to Masyaf or by pickpocketing thugs.
มาถึงแล้ว เข้าไปรายงานตัว
Greetings, Altair.
สวัสดีอัลไทเอีย
What news?
ว่าไง เอามาริมให้ชื่อมา
Al-Mualim has named another.
มันชื่อซิบราน
Calls himself Sybrand. I am familiar with the man.
ข้า คุ้นชื่อนี้
Newly appointed leader of the Knights Teutonic,
ผู้นำคน ใหม่ของอัศวินทิวโทนิก
he resides in the Venetian Quarter
ที่อยู่ย่านวิ นิเชียน
and runs Acre's port.
คุม ท่าเรืออากะ
I'll start my work at once.
ข้าจะเริ่มงานทันที
Here are the places where you should focus your search.
ที่ดี สุดที่เจ้าควรโฟกัสและค้นหา
On the docks east of here, among the ships and their crews.
ท่าเรือ ตะวัน ออกท่ามกลางเรือและกะลาสี
At the chapel to the northeast, near the cross overlooking the port.
ที่วิหารทางตะวันออกเฉียงเหนือ ใกล้ท่าเรือ
And to the north,
และทาง เหนือหน้าประตู
in front of St.
เซนต์จอห์น
John's Gate. This is most helpful.
นี่ช่วยได้มาก ขอบคุณที่ชี้แนะ
My thanks for the guidance. Altair.
เอาไทเอีย
Yes, Rafiq.
ว่าไงราฟิก
I owe you an apology.
ข้าติดค้างคำขอโทษ
For what?
เรื่
For doubting your dedication to our cause.
องสงสัยความทุ่มเทเจ้าต่อเรา
No, it was I who erred.
ไม่ก็สมควรแล้ว
I believed myself above the creed.
ข้าเชื่อตัวเองมากกว่าเดอะครี ด
You owe me nothing.
ท่านไม่ได้ติดค้างข้า
As you wish, my friend.
ตามนั้นก็ได้สหาย ขอให้ปลอดภัย
Go in safety.
<laughs> มีการสำนึกตนด้วยนะครับเอาเทีย ไม่ต้องติดค้างครับก่อนหน้านี้เก๋าไปหน่อย มาเปิดแผนที่ เปิดเสร็จเรียบร้อย ไปภารกิจวิ่งก่อนครับ มาคุยเรื่องสงครามครูเสดต่อนะครับ เอ้ยไม่ได้ <laughs> ใกล้ถึงจุด quest แล้วเดี๋ยวค่อยคุย ระหว่างวิ่งกันแหละผมคุยเอง อยู่ตรงนี้เลยนะ นี่ไง ลงปุ๊บ คุยครับ
I hear you're looking for information on Sybrand.
ได้ยินว่าเจ้าหา ข้อมูลซิบราน
Karm's found something you'll probably find useful.
คานเจอ บางสิ่งที่อาจเป็นประโยชน์ไปเจอเขา ได้ถ้า
Best track him down if you want it.
เจ้าอยาก อ่ะโอเคไปทางซ้าย มาคุยเรื่องสงครามครูเสดกันต่อนะครับ คือตัวของกษัตริย์เฟเดริกแห่งจักรวรรดิโรมันเนี่ยทรงออกเดินทางตั้งแต่ปี 1188 ใช่ไหมแล้วต่อมาเสียชีวิตเพราะจมน้ำใช่ไหมครับในปี 1190 แต่ทว่าในส่วนของกษัตริย์ริชาร์ดแห่งอังกฤษ ในปี 1188 เนี่ย ยังทำสงครามชิงบัลลังก์ภายในกันอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ออกเดินทางเหมือนกษัตริย์เฟเดริกนะ จนมาได้รับชัยชนะนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษในปี 1189 ซึ่งในตอนนั้นกษัตริย์ริชาร์ดเนี่ยได้ควบตำแหน่งดยุคแห่งนอร์มังดีด้วย ถึงแล้วครับ ปลอดภัยและสันติ
Safety and peace, brother.
brother
I've been looking everywhere for you.
ข้าตามหาเจ้าซะทั่วเลย
I stole this letter earlier today.
จดหมายนี่เพิ่งถูกขโมย มาลองอ่านดูนะ
Read it over.
หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์
Hopefully it'll be of use.
ก็คือซิบราน กำลังจะกลับไปที่เรือส่วนตัว ไปฉกกระเป๋ากันต่อ ก็หลังจากที่ได้ยึดครองอังกฤษเรียบร้อยนะครับแล้วก็จัดแจงธุระภายในของอาณาจักรตัวเองเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ออกเดินทางไปยังกรุงเยรูซาเล็มนะครับโดยจุดมุ่งหมายเนี่ยจะไปที่เมืองอากะก่อนนะครับก็คือออกเดินทางในปี 1190 นะครับ ไปเมืองอากะโดยทางเรือ แล้วเรื่องราวสุดสนุกก็เกิดขึ้นในระหว่างนั้นนะครับ
You tell him I said no.
บอกว่า ไม่ไงข้าจะไม่ให้พวก
I won't have you damn soldiers poking about in my business.
ทหารมายุ่งกับธุรกิจข้า ฟังนะตาแก ไม่แกแหละฟัง
No, you listen to me. This is my property, not his.
นี่มันที่ข้า ไม่ใช่เขา
I don't care if Christ himself put the man in charge.
ข้าไม่สน ใจถึงพระ คริสต์จะส่งเข้ามาก็เถอะ
He isn't asking.
เขาไม่ได้มาขอมันคือคำสั่ง
It's an order.
<laughs>
หมอนนั่นน่ะสั่งการนอก
That's rubbish.
เขตท่าเรือไม่ได้
The man couldn't order his way out of a burlap sack. I've seen the mess he's made of the docks.
ข้าเห็น ความเละที่เขาทำ ตรงท่าเรือ
I won't let him ruin mine.
ข้าไม่ยอมให้เขาทำกับข้า แน่
Just read the letter.
แค่อ่าน จดหมาย นะเจ้าจะเห็นว่าเงื่อนไขนี่มันใจกว้างแค่
You'll see his terms are quite generous.
ไหน
I grow tired of this.
ข้าเหนื่อย ละ
Look, I'll consider what he has to offer, but I doubt it'll change my mind.
ฟังนะข้า จะลองคิดดูแล้วกัน แต่ข้าไม่เปลี่ยนใจหรอก
Now go on, get out of here.
ไปได้ละ ไปเลย มีคนบ้าด้วย ต้องฉกให้ได้ ก่อนคนบ้าจะทำให้เรางานเข้า เอามา จังหวะนี้แหละ เรียบร้อย ก็คือทางทิศเหนือของท่าเรือนะครับไม่มียาม ไปซ้อมคนต่อ อ่ะทีนี้ใช่ไหมครับ กองเรือของกษัตริย์ริชาร์ดเนี่ย ตอนที่มาเมืองอากาศเนี่ยปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยกองเรือเจอพายุ ทำให้เรือบางส่วนถูกพัดไปที่เกาะไซปรัสนะครับ แล้วเจ้าเมืองไซปรัสเนี่ยไม่รู้ทำอีท่าไหนครับก็ไปจับคนของริชาร์ดเนี่ยขังคุกคนที่รอดจากพายุนะซึ่งในนั้นอ่ะมันมีคู่หมั้นของริชาร์ดด้วยนะครับ ริชาร์ดก็เลยตัดสินใจบุกตีเกาะไซปรัสจนแตกนะครับแล้วก็ยึดมาเป็นของตัวเอง อ่ะเรามาถึงแล้ว
Presented to the court of the chain by midday tomorrow. No exceptions, no delay.
โอเคครับให้ย้ายเรือก่อนเที่ยงวัน
All dock vessels must be cleared of crew and cargo.
เรือทุกลำต้องไม่มีลูก เรือและสินค้า
Captains are to present themselves to a representative from the Teutonic Order
กัปตันจะต้องมารายงาน ตัว ต่อหน้า ทิวโทนิก เพื่อฟังการมอบหมาย
for reassignment. Any attempt to maintain possession of a claimed vessel
หากมีความพยายามอ้างสิทธิ์บนเรือ
will be punished severely.
จะมีโทษร้ายแรง ซ้อมตรงนี้เลย มันนี่ จะยึดเรือเป็นของตัวเองเหรอ ลุกขึ้นมา นี่ไง ขอจับหน่อย วิ่งบ้าไอ้บัตรมาเร็ว ขอจับ ฉันจะทำให้โมโหแล้ว มานี่ ได้สักทีนี่นะเคกไปหนึ่งที แบบนี้มันท้าทายว่ะเอามา ขอจับหน่อย สวยงาม เฮ้ยยังไม่เสร็จอีก อึดเหรอ อึดเหรอ เอาดูเรื่องอีกทีนึง นี่แหละเต็มเต็ม
It's not my fault.
ไม่ใช่ความผิดข้า
I'm only following orders.
ข้าแค่ทำตามคำสั่ง
If you want your ship back,
ถ้าอยากได้เรือคืนไปคุยกับสภานู่น
speak with the court.
That's not what I'm after.
ข้าไม่ได้มาเรื่องนั้น งั้นอะไรอ่ะ
Then what?
Sibrand's claimed near 100 ships.
ซิบานยึดเรือเป็นร้อยลำเพื่ออะไร
For what purpose?
A blockade.
ทำแนวบล็อก
They're to sail for open water and establish a perimeter.
พวกเขาจะ เอาไป กำหนดเขตอะ
For what?
เพื่ออะไร
Does Salah ad-Din intend to strike from sea?
ซาลาฮุดีนจะ โจมตีทาง ทะเลเหรอ ไม่ใช่ป้องกัน
No, it's not he we defend against, but ships his own,
คนนั้น แต่ไม่ให้เรือของริชาร์ด เข้ามาเพิ่ม
to deny Richard more troops.
Why would one of Richard's own want to see him weakened in this way?
ทำไม คนของริชาร์ดถึงอยากเห็นเขาอ่อนแอ
I don't know.
ข้าไม่รู้ไปถามซิบราน
Ask Sybrand.
คำสั่งเขา
They're his orders. I just meant to carry them out.
ข้าแค่เอา มาบอกต่อ
Now,
ได้ โปรดปล่อยข้าไป
please, let me go. I've told you all I know.
ข้าบอกไปหมด แล้ว
I'm sorry.
ขอโทษ
I cannot risk you telling him I'm here.
ข้าเสี่ยงให้ เจ้าไปบอกเขาไม่ได้ ว่าแล้วก็เสียบสักที <laughs> รีบไปก่อน โอเคขยับได้แล้ว คือซิบรานเนี่ยจะเอาเรือมาทำแนวบล็อกนะครับ หลังๆอยู่ตรงจุด quest นานไม่ได้ งานเข้า อ่ะไปจุดต่อไปครับ ภารกิจลอบสังหาร ทีนี้ใช่ไหมครับหลังจากที่กษัตริย์ริชาร์ดตีเกาะไซปรัสจนแตกนะครับต่อมาในปี 1192 ครับเกาะไซปรัสเนี่ยได้ถูกขายให้กับอัศวินเทมพลาคนหนึ่ง อัศวินคนนั้นมีชื่อว่าโรแบร์เดอซาร์ ฉะนั้นผมต้องขออภัยที่ว่าก่อนหน้านี้เข้าใจผิดคิดว่าโรแบร์เดอซาร์เป็นแค่ตัวละครในเกมนะครับแต่จริงๆแล้วไม่เขา มีตัวตนจริงอยู่ใน
Did they let you into the city, or did you fight your way in?
ประวัติศาสตร์ครับ พวกนั้นปล่อยเจ้าเข้าเมืองเหรอห
Ah,
รือเจ้าฝ่าเข้ามาได้
perhaps I should be more respectful,
โอ้ข้าควรให้เกียรติกว่านี้
as I myself now require your help.
เหมือนที่ ข้ากำลังจะขอให้ช่วย
I spent too much time in the harbor brothel last night
เมื่อคืนข้าไปที่ ท่าเรือเผลอพูดดูถูกเมียของ
and insulted a Teutonic knight's wife, or so I am told.
อัศวินเทวโทนิก หรืออาจจะพูดไปอะนะ
Now there is a group of them after me.
ตอนนี้กลุ่มพวกนั้นล่าข้า ขอแรงเจ้าได้ไหม
Could you give me a hand or a blade? If you return before I leave the city, I will give you the benefit of my wisdom.
ถ้าเจ้ากลับมา ก่อนข้าออก เมือง ข้าจะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ มี3เป้าหมาย ได้เลย brother เดี๋ยวจัดการให้ นี่ไงอุ้ยบ้าเอ้ย ตาโมแต่มองเป้าหมาย แป๊บ นะ โอเคครับใส่ก่อน แล้วรีบถอย เห็นแล้ว คนที่สอง อ่ะ แล้วเสียบ อาจจะงงว่าทำไมเขาเห็นเราแล้วเขาไม่ตกใจใช่ไหม เป้าหมายที่ลอบสังหารเนี่ยจะไม่ตื่นตระหนกกับ assassin นะครับก็คือจะเฉยๆถ้าเราไม่ทำอะไรกระตกกระตาก กองลาดตระเวนมา เนียนก่อน คนสุดท้าย ซัด แล้วรีบไปส่ง quest ด่วนๆ
You are a lucky man.
เจ้าคนโชคดีชะมัด
You are alive, and I am still in Acre.
เจ้ารอดและข้ายังไม่ ไปจากอากะ
Here is what I have to tell you.
นี่คือ สิ่งที่ข้าจะบอกเจ้า
The only thing more dangerous than a drunken sailor is one who is also angry.
สิ่งเดียวที่ อันตรายกว่ากะลา สีขี้เมา คือ พวกขี้โกรธ
I know it does not seem like much, but with your wisdom,
ข้ารู้ไม่มาก แต่ด้วยปัญญาเจ้า นี่อาจช่วยเจ้าได้
I am sure it will help.
อ่ะก็คือแถวท่าเรือเนี่ยมีขี้เมาที่เกลี้ยวกราดเยอะก็คือไอตัวที่ชอบผลักเราเนี่ยแหละไม่ใช่ขี้เมาธรรมดานะครับต่อไปภารกิจคุ้มกันครับ หลังจากที่กษัตริย์ริชาร์ดนะครับตีเกาะไซปรัสแตกในวันที่ 8 มิถุนายน ปี 1191 กษัตริย์ริชาร์ดก็เดินทางมาถึงอากะซึ่งก็คือปีในเกมนะครับแต่ช่วงเวลาในเกมเนี่ยกษัตริย์ริชาร์ดมาถึงแล้วนั่นเอง เราเห็นไปแล้วนะครับใน part ที่ฆ่าแม่ทัพวิลเลียม
You! Yes, you.
เจ้าใช่เจ้า
I recognize those robes.
ข้าจำชุดนี้ได้
Stay your blade, I mean you no harm.
เก็บดาบก่อน ข้าไม่ได้จะทำร้าย
It's your help I need.
ข้าแค่อยากให้ช่วย นะ
I've crossed a man, and now he seeks my life.
ข้า เผลอไปมีเรื่อง และตอนนี้มัน ล่าข้า
The details are unimportant, just know that he deserved it.
รายละเอียดไม่สำคัญ รู้แค่ว่ามัน สมควรตาย
See me safely to the city gates, and I'll make it worth your while.
ไปส่งข้าที่ ประตูเมืองแล้วข้าจะตอบแทนเจ้า เตรียมพร้อม คือถ้าดูจากช่วงเวลาในประวัติศาสตร์เนี่ยแสดงว่าอันเนี้ยเป็นครึ่งปีหลังของปี 1191 นะครับ เพราะว่ากษัตริย์ริชาร์ดมาถึงเมืองอากาในวันที่ 8 มิถุนาใช่ไหม นี่ก็คือ ไทม์ไลน์ง่ายๆ 3 คนนี้เหรอเปิดฟลอร์ดิครับ มา แตก เฮ้ยโอ้โหเข้าข้างหลังเหรอ อ่ะได้ มานี่แน่ อยากตายก่อนแกว่งดาบมา มีมาเติม รู้เรื่อง สะบัดทีเดียวตาย ไอ้มา4 คนเหรอไอ้มา4 คนเหลือ3เลือดเข้าตาด้วย อย่ายืนอยู่เฉย ตีผมอย่างนี้แหละ เอ้าจะหนี อีบ้าปามีดไม่ได้ครับ ชาวบ้านบังอีกรอดไปนะ ปามีดโดนชาวบ้านไม่ได้เดี๋ยวเลือดลด คุ้มกันต่อ ถือมีดเก่าๆนี่แหละ แล้วไงจะเอาปะล่ะ เอาก็บอกได้ มาละข้างหน้า ดูเรื่องเอ้าไม่โดน อย่างนี้ก็ได้ นี่ มาเลย สวย ไม่ต้องลังเล แค่ฟันมา ขยับ ขยับครับ ไอ้บ้าไอ้เขินไม่ดี มันตีช้าเอาวิ่งหนี เที่ยวนี้ไม่ให้รอด สวย แกเขินครับ เมื่อกี้ตาตื่นไง รอเกรงมันตีเร็ว ปรากฏว่ามันตีช้าซะงั้น ตัวนี้นะครับมีคนถามว่าเราจะเอามีดขว้างคืนได้ไงใช่ไหม มาเอากับตัวแบบนี้คือตัวพวกนักเลงนี่แหละ แต่การจะไปเอาเนี่ยให้ระวังนะตอนหลังๆเนี่ยมันมีหันซ้ายหันขวาด้วยนะครับ เอาให้มันเดินไปชัวร์ๆค่อยจิก เวลาจิกมาเราจะได้คืนทีละ5 เล่ม อย่าบังผมสิครับ จะส่ง quest แถวนี้มันมีกองลาดตระเวนอยู่ โอเคถึงจุดภารกิจแล้ว
Excellent. I should be safe now.
ยอดเยี่ยมข้าปลอดภัยแล้ว
Ah, yes,
ใช่
the reward I promised.
รางวัลที่รับปาก
Here you are.
เอานี่
This map has served me well in the past.
แผนที่ ที่เคยช่วยข้าไว้หวัง ว่ามันจะ
Hopefully, it will do the same for you.
ช่วยเจ้าเช่นกัน นะกองลาดตระเวนอยู่ทางซ้าย โอเคครับเพื่อนเราออกเมืองไปแล้ว ตำแหน่งกาดของซิบรานนะครับ ภารกิจดักฟังใกล้ๆเลย นั่นมีเดินวกกลับมา
Si vous l'apercevez, ne le laissez pas s'enfuir.
ลุย แอบฟัง
It's getting worse.
มันแย่ลง
His paranoia knows no bounds.
ความ ระแวงเขาสุดขั้วเลย
He's doubled our shifts.
เขาให้เราเบิ้ลกะไม่มีใครได้นอน
No one sleeps.
Wasn't so bad till he decided to make the port his home.
มันแย่ตั้งแต่ เขาทำให้ท่าเรือเป็นบ้านของเขา อ่ะ
He's planning something at sea.
เขาวางแผนบางอย่างที่ทะเลเหตุผลที่เขามานี่แ
That's why he came here.
ผนอะไรอ่ะ
Planning what?
What's the meaning of this?
นี่มันอะไรกันเจ้า
The two of you off in a corner,
สองคนทิ้งจุดเฝ้ายามมา
whispering,
ซุบซิบวางแผนเหรอ
plotting?
Nothing of the sort.
อ๋อไม่ใช่นะเรา แค่
We were only...
Only what?
อะไร
What secrets are you keeping?
พวกเจ้ามี ความลับอะไร
You misunderstand.
ท่านเข้าใจผิด
Damned assassins, they're probably here right now, watching us.
พวก assassin บ้าพวก มันมานี่แล้วกำลังเฝ้าดูเรา
Do you find this amusing?
คิดว่านี่เรื่องตลกเหรอ งั้นเหรอ
Do you? Well, laugh while you can.
งั้น เชิญขำเลย
Double the patrol.
เพิ่มยาม2 เท่า
Which one?
ตรงไหนอะ ทุกจุดเลย
All of them!
แต่เราไม่มีคนนะครับ
But we don't have the men.
ไปหามา
Find them! Recall our knights from the field if you must.
เรียก อัศวินจากทุก ที่ที่เจ้าทำได้ คนนี้แหละคือซิบรานแต่เรายังฆ่าไม่ได้ <laughs> กำมัด เดี๋ยวไปซัดมันที่จุดที่มันซ่อน อ่ะข้อมูลก็คือซิบรานซ่อนในท่าเรือนะ ได้เวลากลับสำนัก ไอ้บ้าไอ้กองตรวจมาอีกแล้ว ทั้งเมืองอันตรายแค่กลุ่มนี้แหละ เวลามันไล่แล้วมันน่ารำคาญครับ อาเจ้ผมไปแล้วไม่ให้ตังค์หรอก โอเคเลี้ยวซ้ายกลับ มาคุยเรื่องสงครามครูเสดกันต่อนะครับหลังจากที่กษัตริย์ริชาร์ดได้ตรึงอากาศนะครับแล้วก็ยึดเป็นฐานที่มั่นได้ คอนราดเนี่ยได้ไปจับนักโทษชาวมุสลิมมานะครับจำนวน 2,700 คน ซึ่งในเกมบอกว่า 3,000 ใช่ไหม ที่คอนราดจับมาให้กษัตริย์ริชาร์ดเนี่ยเพื่อให้กษัตริย์ริชาร์ดนะครับใช้เพื่อต่อรองกับซาลาฮุดดีนมอบดินแดนรอบๆอากาศให้กับพระองค์นะครับแต่สุดท้ายกษัตริย์ริชาร์ดก็สั่งประหารนักโทษทั้งหมด เดาว่าน่าจะเจรจาไม่สำเร็จนะครับก่อนที่กษัตริย์ริชาร์ดจะยกพลลงใต้เหมือนที่เราเห็นในฉาก cutscene นะครับ ก็คือไปเปิดศึกที่อาซุฟทางเหนือของเมืองจัฟฟา ซึ่งจัฟฟาปัจจุบันคือส่วนหนึ่งของประเทศอิสราเอลนะครับนี่ก็คือเรื่องราวล่าสุดแล้วนะมาทันกับช่วงเวลาในเกมแล้วนะครับ เอาไว้ไงมาลุยกันต่อ part หน้าขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันสวัสดีครับ bye ครับ